สู้ๆนะครับบอสซอครับ คอมเมนต์ไวมากพี่อลิสอยู่ไหน ส่งไม่เป็นเหมือนกันก็กดหัวใจรัวๆมาก็ได้ครับ ดูทุกวันกลางคืน พวกลูกมีงานพวกแม่ก็อยู่เป็นหมู่ลูก ลูกคือกันบ่ได้นอน พวกแม่ก็นอนบ่ได้ไปไสก็สู้คือกันลูก โอ้ยขอบคุณครับ คิดถึงน้องแอนไหมคะว่าซั่น มากอะสิเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยจังคอมเมนต์ อันบางอย่างสงสัยก็ได้เจ้าอย่าโพโวเพเวน้ำบ่อาบและเถาะ หมู่ข่อยอยู่นำกัน หมู่ข่อยอยู่นำกันแหมเจ้าคันคำถามจั่งซี้เจ้าต้องเบิ่งซ้อมเบิ่งไปเรื่อยๆเด้ว่าข่อยสิเว้าถึงอิหยังแหน่อิหยังซี้แหม
ฟังบ่
มันต้องมีจินตนาการนำเด้ เขามา เมื่อยๆข่อยเลยคลายเครียดเดะนี่ข่อยอยากหัว มึงเนี่ย น้องแอนก็ ปล่อยผ่านนะคะเม้นไหนที่ไม่ดี <laughs> ไม่ต้องปล่อยผ่านหรอกครับเอามาเป็นเรื่องตลกมันจะได้ หัวเราะกัน ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยไอ้นั่นอยู่แล้ว มวน คนที่ว่าน้องหน้าบานสงสัยบ่เคยเห็นตัวจริงน้องครับผม เอาหน้าบอยเขาบอกว่าเป็น <laughs> อีหลีเด้ <laughs> มีแต่คนมาทวงเด้ อาจารย์ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นซินแสใช่ไหมครับ บอกว่าโงเห้งบอยดีมากอย่าไปทำอะไรกับหน้านะ แก้มก็อย่าไปเอาออกผมก็เลยปล่อยเห็นนะ มาแบบนี้เลยแต่มันก็ดีจริงๆนะงานก็เยอะจนแบบว่า จนข่อยสิให้เด้นี่ข่อยสิให้มึงเจ้าจังบ่ ข่อยสิให้ข่อยอยากนอน เอาจริงๆหน้าผากอันนี้คือเพิ่นว่าเนาะ เออเพิ่นว่าหน้าผากก็ดีคิ้วก็ดี จมูกก็ดีจมูกอ้วนจมูกแบบนี้มีตังค์ จมูกแบบนี้นะมีเงิน แก้มแบบนี้ก็ มีเป็นแก้มแบบแก้มรับทรัพย์ ปากแบบนี้อ่ะพูดอะไรคนก็เชื่อ พูดอะไรคนก็รัก หัวปักหัวปั๊ม อีหยังเขา ทำไม ไอ้บอยเจ้าสิมาให้หยังเนาะคือยิ้มปุยๆเนาะเอ้าเฮียนนี่เป็นจังซี่ตัวคือถ้าหัวเราะขึ้นยายบอยก็เหมือนกันนะที่คือในความรู้สึกข้างในมันจะเป็นอีกแบบนึงแต่ยายกับเราได้หัวนี่คือระวังไว้เลยเด้แต่น้อยๆแล้วเราสิตี คันเราได้หัวขึ้นนี่คือแลนเลย เราสิตี โอ้ยคันคนสิฮักกันนั่งเฮ็ดหน้าเตะเสะอยู่คนก็ฮักดอก เด็กชายผู้กันอย่าฟ้าวงอแงเด้องานที่สองกำลังผ่านไป <laughs> ยังไม่ถึงเลย
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ